ผึ้งเหลืองครับ
ผึ้งเหลืองผึ้งขมิ้นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยที่ดอกน้อยเป็นมาจ้ะ ดอกน้อย
พี่น้องมาหาอีกตัวนี่
มันก็สิมาจอบเบิ่งเฮานี่แหละ
โอ้ย ดอกงามแม่งแท้ ดอกน้ำฝนเนาะ
แม่น
งามเลย
เฮ็ดผึ้งตองจ้ะ
โอ้ดอกสมบูรณ์คักเนาะ
แม่น
น่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์แฮง
โอ้ย ไข่เขียวครับ
เห็ดไข่ก็ห่างเนาะ
แม่นครับ
คนได้เห็นปานใดจ้ะเพราะเพิ่นดินชื้นแห้งอยู่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันที่2ตุลาคม2568เด้อจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าเนาะ
แม่น
แต่มื้อนี้เฮาเปลี่ยนพิกัดเนาะจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้มาที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็เห็นฝนหยุดตก2มื้อเนาะ
ครับ
ก็เลยพาพี่น้องเขามาเลาะเบิ่งจ้ะว่าเห็ดหยังสิออกบ่เห็ดไข่เห็ดปวกสิมีบ่เนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าตอนนี้เกือบ8โมงแล้วเนาะ
ครับ
ว่าเฮาสิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ครับ
คลิปเฮาเนาะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดปวกนะจ๊ะใช่เห็ดปวกน้ำฝนนะ
ปวกน้ำฝนครับขาดำ
โอ้
โอ้ดอกงามครับ
ดอกงามแฮงเนาะ
แม่นครับ
ใส่กระตาใส่กระตา ว่านเฮาไปทางในเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าก็บ่ทันหลายเนาะ มันหมานเด้อบ่เห็ดปวกเห็ดไข่จุ่มใหญ่ๆงามๆเด้อ
ผึ้งเหลืองครับ
ผึ้งเหลืองผึ้งขมิ้นเนาะ
แม่น
โอ้ยที่ดอกน้อยเป็นมาจ้ะ ดอกน้อย
พี่น้องมาหาอีกตัวนี่
มันก็สิมาจอบเบิ่งเฮานี่แหละบ่าวเอ้ย มาดูเบิ่งจอบเบิ่งว่าเฮ็ดหยังสิออกบ่คือเฮานี่แหละ
โอ้ย นี่เอามีดมาแทงกัน
บ่เด้ซื้อได้40บาทขึ้นข่อยบ่ถือเด้อเจ้า เดี๋ยว นี่เพิ่งตองเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยขามันเฮ็ดผึ้งตองนี่ขามันนี่สิติดขมจักหน่อยนะว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าดอกเพิ่นนี่บ่ขมจ้ะขมก็บ่แม่นขมแห้งคือเห็ดผึ้งยูคาเนาะ
แม่นครับ
ขมนิดนึงแต่ว่าบ่ติดคอติดลิ้นจ้ะ
ผึ้งเหลืองน้อย
แกงหวานได้เด้อจ้ะ
มันดอกมันอันนี้ห้องนั่นนะโอ้พกเลย
ให้ไปเอาเห็ดไข่ดอกนั้นได้บ่บุญโอ้
ใช่ละ
ไข่ก็บ่ทันได้ออกปานใดเนาะ พอดีเขายังชื้นแห้งอยู่จ้ะ
ไข่เขียวครับ โอ้ คืองามเลย
เห็ดผึ้งตองจ้ะ
โอ้ดอกสมบูรณ์คักเนาะ
แม่น
น่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์แฮง
นี่ครับ โอ้ย พวกนี้นะ เป็นขาเพิ่น
ตัวน้ำฝนนะ
ฝนขาดำ
เห็ดปวก เอาแกงเห็ดปวกเขาดอกก็จะพอนี่ ออกหรือแม่นสิเซาออกแล้วบ่จ้ะเพราะว่ารอบก่อนเพิ่นก็ออกแน่อยู่เนาะ แต่ว่าเฮาก็มาบ่ทันเต็มที่เพิ่นได้มาทันตอนเพิ่นสิเบิดแล้วเนาะ
แต่บ่แน่ก็รอเบิ่งช่วงออกพรรษานี่ล่ะ ถ้ามันเพิ่นออกก็คือออกคันออกพรรษานี่แหละ
ถ้าบ่ออกก็บ่ออก
ถ้ามันบ่ออกก็คือ เบิดปีรอบของเพิ่นบัดนี้ อิหยังเพิ่งเหลืองบ่
อันนี้เห็ดผึ้งเหลืองคนละชนิดเด้อนี่เพิ่นอันนี้บายแล้วมันสิออกคามๆบางคนมันก็เอิ้นเห็ดผึ้งคามน้อยเนาะ
โอ้ แม่นครับ
โอ้ก็ตาคุบ ข้างน้อย เห็ดไข่ก็ห่างเนาะ
แม่นครับ
คนได้เห็นปานใดจ้ะเพราะเพิ่นดินชื้นแห้งอยู่จ้ะ งาม
โอ้ดอกแง่ดีจ้ะ
ได้ราคาเพิ่น พี่น้องเฮาก็มายามปลาหลายเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
เป็นแต่เห็ดออกคือว่าเนาะแล้วเฮาก็ยังคิดว่าสิออก
ฝนเซาตกเนาะพี่น้องก็มา
เป็นแต่เห็ดปวกเห็ดไข่หลายเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เห็นเด้อจ้ะนี่มันก็ห่างๆเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ ออก นี่ล่ะเพิ่นแดดมา2-3มื้อ มีสิทธิ์เป็นตาออกอยู่ครับ เพราะว่าบรรยากาศดีถ้าบ่มีฝนซ้ำมาอีกเนาะ ไข่เขียวครับ โอ้ย พี่น้องเราก็มาหาไล่เนาะ จุ่มงามเลยเนาะ
งามอยู่คันพอ แต่ว่าย่าง3 กิโลดอกจ้ะ
ดอกงามแม่งเลย พวกฝนเนาะ
แม่น อุ๊ย
ได้มา
ขาเจับก็ได้
ดอกนึง
ดอกแข็งอยู่แต่ว่าขาเป็นน้อยงาม อันนี้คือกัน
ไข่เขียวครับ ตองครับ
ข้างหลังคนดอกเนาะ
เป็นจั่งใดสาวนงมื้อนี้ สิไปต่อสิพ้อส่ำนี้ <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าอีกคือเก่าแล้วครับ
นี่ นี่หยุด
ฮะ
นี่เขามาร้านบอกยังได้พอแค่ไข่โหลดย่างบอกเนี่ยมันเป็นหยังล่ะ
นี่ <laughs> บ่ย่างเว้าไปเลยบ่
ย่างบอกไปเลยเห็นบ่หมู่บ้านนี่ย่างบอกไปเลยก็พอ
เดี๋ยวเดียวกันนี่เนาะ
แม่น หาอย่างแห้งหางแห้ง
เฮ็ดทางอีหลีครับ
แต่ว่าก็ได้ยินพี่น้องคนนั้นมีผู้ใดเฮ็ดปวกอยู่เนาะ
แม่นจักแม่นบ่แม่น
จักแม่นบ่แม่น
แต่ว่าถาม ว่าได้อยู่โซนไหนก็เพิ่นก็บ่ฮู้อีกครับ เพิ่นว่าได้ยินแต่เมียเพิ่นว่า
สิเมื่อแล้วบาดเนาะ
<laughs> บ่คือแล้วล่ะครับ ตามที่ย่างมานี่
แต่ว่าอีก2-3มื้อบ่แน่เด้อบ่า
แม่นครับ ก็ รอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเพิ่นแดดออกมาแล้ว ครับเป็นตามีสิทธิ์ลุ้นอยู่ดอก
รอเบิ่งเพราะว่า เราก็บ่มั่นใจนะเพราะว่า เห็ดปวกมันเพิ่นออกหลายรอบเนาะ
แม่นครับ
เพอปีนี้ทุกปีเดือนเพิ่นสิออกธันวานี่ครบเอ้ยตุลานี่ครบเทื่อเดียว
แม่นช่วงนี้ละ
แต่ว่าปีนี้เพิ่นออกมาขยำขยำเดือนหันนี่ก็ออกจังซี้เนาะ เราก็บ่มั่นใจว่าเพิ่น สิออกอีกบ่จังซี้นะจ้ะหรือว่าสิออกเบิดแค่ส่ำนั้นเพราะว่าแต่ละปีเพิ่นก็
แม่นครับ
บ่ได้ว่าสิออกหลายทุกปีเนาะบ่าว
แม่นเพิ่นก็ออก
คือปีกายนี่อยู่ข้างในเราก็บ่ได้เก็บเลยเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ
ปีก่อนนี่ได้เก็บปีกายนี่บ่ได้เก็บจ้ะออกบ่หลายบ่มีเลยล่ะ
มันก็ ออกบ่คือกันครับแต่ละปี ปีนี้ออกน้อยปีนี้ออกหลายลางปีก็บ่ออกเลยก็มี
ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับก็เราก็ฟังข่าวฟังคราวพี่น้องเราเบิ่งคือกันครับ ว่าเพิ่นออกบ่เราก็จั่งมายามเบิ่ง มื้อนี้ก็เห็นแดดดีบรรยากาศเป็นตาแจ่มดีเนาะเลยมาเลาะเบิ่งเนาะ
พี่น้องก็เข้าป่าหลายคือกันล่ะจ้ะเพราะว่าก็สิความคิดเดียวกับเราเนาะ
แม่นครับพี่ แม่นครับ
ว่าบัดห่ามีเห็ดโผล่จั่งซี้เนาะจ้ะ
น้องก็มา
พ้อกันอยู่บ้านพู้นล่ะเนาะ
แม่นครับ มาจอบมาซ่อมเบิ่ง พาพี่พาน้องมาเลาะเปิดหูเปิดตาเบิ่งเนาะ
ไปหอได้หลายป่า
ไป แม่นครับ มื้อนี้เราก็มาพี่เด้อครับป่าคำเขื่อนแก้วพี่เนาะ
แม่น
ครับบ่ปานใดครับ เห็ดไข่นี่ก็ มีอยู่ก็ห่างๆครับย่างโดนๆได้พ้อดอกหนึ่ง
อีก 2-3มื้อบ่แน่เด้อคันแดดงาน
แม่นครับ
สู้แพ้ชีวิตก็ได้
ไป เราก็จะ
ตอนนี้ว่าสนองมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยว่าร้านก็เริ่มทำการ เหลาตอกจักตอกอีกแล้วจ้ะ ไปหาเห็ดก็บ่หมานนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ก็แต่ว่าเห็ดไข่เราก็ได้ป่นอยู่ดอกจ้ะก็เอาให้เอื้อยเพิ่นมาป่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเรา
ขาบหนึ่งอยู่
แม่นแต่ว่าเป็นพวกเห็ด รวมๆที่เราเก็บมานั่น มื้อแลงลูกสาวเพิ่นสิอ๋อกินอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเราก็ต่างไปยามไปซ่อมเบิ่งเห็ดปวกเนาะบ่าว
แม่นครับ
เป็นตาออกอยู่จ้ะแต่ว่าต้องรอเบิ่งจัก2มื้อ3มื้อคือเราเว้าล่ะเนาะ ว่าเห็ดเฮาก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ มาฮอดบ้านก็บ่ได้เอาถ่ายตอนเฮาเก็บให้เอื้อยให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะว่าคิดว่าสิบ่มีคลิปลงเนาะจ้ะมื้อนี้ คิดไปคิดมาก็ว่าเฮาได้ไปแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องเฮารู้นำดีกว่าว่าอยู่ป่าอำเภอคำเขื่อนแก้วนั่นมีเห็ดบ่เนาะเห็ดหยังออกแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะ <laughs> แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ไปหลายเนาะบ่าว
หลายครับแต่ว่าก็
หลาย
บ่ค่อยมีผู้ใด
ก็บ่มีผู้ใดดอกจ้ะก็สิไปซ้อมมือเฮานี่แหละเนาะ
ผู้ใด แม่นครับผู้ใดก็จ่มว่าคือบ่มีเห็ดย่าง2โล3โลก็จั่งได้ดอกหนึ่งเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ เดี๋ยวบ่าวลุกมาเอาตะกร้าที่บ่าวเฮ็ดแล้วให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำแหน่เบิ่งเต็มๆอีกจักรอบหนึ่งจ้ะพี่น้องเฮาก็ถามหลายเนาะเรื่องตะกร้าว่าขายบ่เนาะในเพจก็ได้ในเพจในหรือว่าใน YouTube เนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
มาลาก็จะน้องเฮ็ดนี่เฮ็ดขายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องทยอยจองไว้จั่งซี้เนาะว่าเนาะแล้วก็สิบ่ได้รับปากพี่น้องเฮาว่าสิได้มื้อใดจั่งซี้เนาะจ้ะ
บ่ได้ปุ๊บปั๊บคือจั่งสั่งคือจั่งอันนั้นเด้อครับเพราะว่า
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดยากแหน่เนาะว่าเนาะ
แม่นครับเพราะว่า
ก็ต้อง
เวลา
ก็ใช้เวลายากแหน่แรงนำคือการจักตอกนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าเท่าที่สนงสังเกตเบิ่งเนาะ
ใช้เวลาแหน่ครับ แม่นครับ
ก็คือบ่าวลานเพิ่นเอาไปไว้พุ่นละไว้นำบ่าวพุ่นละซะแนมเห็นพอดีเพราะว่าสนงนั่งเบิ่งบ่าวลานเฮ็ดนี่คือยากแรงจ้ะนี่คือตะกร้าเฮา
เที่ ยเราสิเหลาตอกได้
แม่นหันดีๆนี่จ้ะ
ใช้เวลาโดนเติบครับ เอาแต่ได้ 3หน่วยนี่แหละครับใช้
ตะกร้า แต่ว่าเพิ่นสั่ง4หน่วยเนาะ
แม่นครับ
เจ้านี่เพิ่นสั่ง4หน่วยเพิ่นสิเอาไปใส่กองกฐินเนาะจ้ะแต่ว่าหน่วยที่4นี่ก็สิแล้วมื้อนี้แหละเนาะคิดว่า
แม่นครับก็ว่าสิเฮ็ดเหลาตอกให้มันแล้วมื้อนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
ตอกเก่าก็เหลืออยู่บ่หลายก็เลยสิมาจักตอกเหลาใส่กันอีก
เฮ็ดตะกร้าสามใบนี่บ่ได้รูปทรงคือกันปานใดเด้อจ้ะบ่าวจับหูหิ้วขึ้นเบิ่งละสองตา
หน่วยนี้สิทรง
<laughs> นี่หน่วยแรก
ออกกลมๆหน่อยหนึ่ง
กลมๆจ้ะ
ตัวนี้สิเป็นทรงก้นแคบปากกว้าง
อันนี้ก้นน้อยปากกว้างเนาะแต่ว่าก็งามคือกันจ้ะงามงามซะเนาะว่างามแรงแต่ว่าแข็งแรงทนทานดีจ้ะนี่อันนี้หน่วยนี้สิเฮ็ดเป็นหูหิ้วเนาะเพอเพิ่นสั่งหูหิ้วสองแล้วก็เป็นสายพายเนาะสายพายเป็นหูหิ้วไหม
แม่นครับ แม่นครับ ตัว
สายพายสองเนาะ
นี้สิเป็นหน่วยนี้สิเป็นสายพาย
แม่นจ้ะขนาดความสูงกะ20เพิ่นเอิ้น20เซนบ่
แม่นครับถ้าสูงส่ำนั้น
แล้วก็กว้าง 28เนาะ
แม่นครับความกว้างความปากส่ำนี้ครับ
แม่น28
ใส่เห็ดก็สิได้ประมาณ2โลกว่าๆนี่ล่ะครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าก็
ตอกเทื่อนี้ถ้าจุ่มๆก็จุ่มๆหมดก็สิได้ประมาณ3โล
แม่นพี่น้องเราก็ถามเข้ามาหลายสนใจหลายเนาะจ้ะเดี๋ยวจั่งใดก็ทักเข้ามาเนาะ
ครับ
ทักเข้ามาสั่งจองไว้จ้ะแต่ว่าเฮาก็สิบ่อันใดที่เฮาบ่มั่นใจก็สิบ่ได้ให้พี่น้องโอนเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ก็จองไว้ก่อนสิกะว่าเฮาใกล้ว่าสิฮอดคิวฮอดแล้วเดี๋ยวสนงจั่งสิทักหาเนาะ
แม่นบ่าวลานเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้ของพู้นล่ะครับจั่งสิได้ทักหาว่าของเราได้แล้วเด้อจั่งซี้ให้โอนครับ
นี่คือเฮารับปากไว้อยู่เดี๋ยวนี้ สามเจ้าเนาะ
แม่นครับ
สามเจ้านี่ก็สิจักใบ7ใบเนาะ แล้วก็นำพี่น้องนำบ้านแหน่เพิ่นก็สั่งไว้อยู่จ้ะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ใบหนึ่งครับ
แม่น เฮาก็สิทยอยเฮ็ดให้ล่ะจ้ะ ก็พี่น้องเฮาสนใจเดี๋ยวสนงสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะเป็นเบอร์โทรหรือว่า add LINE เข้ามาสั่งจองไว้เนาะเดี๋ยวสนงก็สิได้ปักหมุดไว้เนาะว่าพี่น้องเฮาสั่งรูปแบบจั่งใดผู้ใดสั่งจักใบจั่งซี้เนาะ นี่เป็นหูหิ้วนี่งามแฮงบ่เอาปากบ่เอาปากอันนี้ลงมาบ่
ครับ
ในจ้ะความละเอียด ถามว่างาม 100% บ่ก็บ่ถึง100 แต่ว่า
บ่ถึงร้อยดอกครับ
ก็งามงามกว่าเท่าที่สนงซื้อของคนมาใส่เนาะมาร้านฝีมือสิดีกว่าหลาย
มา ก็ยัง บ่ทันปานใดดอกครับฝีมือว่าฝีมือดีก็บ่ว่าญ้องเจ้าของว่าฝีมือดีดอกครับก็กำลังหัดเฮ็ดครับ
งามอยู่สุดยอดละซ้ำนี่ แต่ว่าที่เฮาซื้อมานั่น
แต่ว่าก็ยังบ่
แพงแฮงเนาะบ่เนาะ
ก็แพงอยู่ครับ
แพงอีหลีสนงซื้อมาแต่ละใบนี่
คือจั่ง ถ้าลงซื้อม่วนนั่นก็อย่างน้อยก็มีแต่ 200 กว่า250
มีแต่ 200 กว่า ขั้นต่ำหน่อยหน่อยก็180เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้เฮาก็ราคา ย่อมเยาเนาะเพราะว่าเฮาก็ส่งนำแหน่เนาะจ้ะค่าส่งค่าหยังก็ ให้พี่น้องออกเอาคือเก่าล่ะจ้ะ
ก็ แม่นครับ
คันนี้เฮาก็สิบอกราคาพี่น้องไปเลยเนาะให้เพื่อความบ่ต้องได้มา งงๆแล้วก็ข้องใจนำการว่าราคาเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือปกติเนี่ยต้องสิขาย ใบละ200จ้ะ
แม่น
แล้วก็ค่าส่งเฮาก็50บาทเนาะพวกเป็น
เป็น
ส่วนที่เหลือเฮาก็สิออกเองจังซี้เนาะจ้ะพวกค่ากล่องค่าหยังนี่คือบ่ลำสนงออกเองเนาะจ้ะ
250 แม่นครับ
อันนี้นี่คือใส่เฮ็ดได้ประมาณ2โลกว่าๆล่ะจ้ะ
2โลถึง3โลนะครับ
แม่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใส่ตะกร้านี่บ่ได้เฮ็ด ไว้เนาะพี่น้องเฮาต้องการใส่ส่ำใดก็คือสั่งเอาจังซี้นะจ้ะว่าอยากได้ใส่ส่ำนี้เด้อ อันนี้ก็คือ สูง20เซนกว้าง28เนาะ
แม่นครับ
นี่ก็
มาตรฐานพอดีแหละครับ
แม่นก็งามอยู่ใส่เห็ดคันเป็นคือเห็ดไข่นี่ก็สิอยู่ประมาณ2โลเนาะเพราะเห็ดไข่เพิ่นบ่หนักเนาะจ้ะเป็นจุ่มๆเพิ่นสิอยู่ประมาณ2โลคันเห็ดปวกนี่ก็สิ เกือบ3โลพุ่นล่ะจ้ะจุ่มๆเพิ่นเนาะ ก็อัปเดตสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะจ้ะ แต่ว่าพี่น้องเฮาสนใจเนาะปกติสนงก็สิบ่ได้บอกราคาผ่านจังซี้ดอกจ้ะแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ทักเข้ามาสนใจเข้ามาหลายบางท่านก็ว่าเป็นหยังคือบ่แจ้งราคาเลยบางเทื่อ เฮาแจ้งไปก็ย้านมีปัญหาทางบ้านฟ้าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็อยากอันนี้แหน่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวสนงสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ถ้าพี่น้องเฮาสนใจก็จั่ง add LINE เข้ามาจ้ะเพราะว่าเฮาสิได้ปักหมุดไว้เนาะโทรก็ได้อยู่ดอกจ้ะแต่ว่าก็ต้อง
แต่ว่า
ให้ add LINE คือเก่า
ก็ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อครับคือตัวนี้คือบ่เอาด่วนนี่สิบ่ได้เด้อครับถ้าผู้ใด
แม่นเป็น Pre-order นะว่านะ
แม่นครับพี่น้องเรารอได้ก็คือจั่งรอเอาเนาะเพราะว่า
แม่นจะรอเอาตามคิวไปเนาะว่าเนาะ
แม่นครับลางเทื่อมาร้านมาจั่งซี้ก็มีเวลาว่างจั่งสิเฮ็ดครับ
คันเฮ็ดออกเราก็ต้องได้หยุดในการเฮ็ดก่อนก็ยามมื้อแลงมาก็สิได้มาเลาเล่นเล็กๆน้อยๆนะว่าเนาะ
พู้นล่ะครับช่วงถ้าบ่อันนั้นบ่ได้ไปไสมาไสก็ช่วงหน้าเบิดเห็ดพู้นล่ะครับหน้าแล้ง
หน้าแล้งพุ่นล่ะเนาะเพราะไอ้คอปเตอร์อย่าเลยเฮ็ดลูกหมาสิกัด
มาร้าน
อันนี้เฮาก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะไปอัปเดตปลามาแล้วก็มาอัปเดตตะกร้าเว้าเรื่องราคาสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวพี่น้องเฮาสนใจก็จังแอดไลน์เข้ามาเนาะ คลิปนี้วารันสนองลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า น้องคอปเตอร์สวัสดีครับหรือยังสวัสดี <laughs> ปิดเทอมหลานเต็มเลยเล็กน้อยเล็กๆเต็มบาทเลยจ้ะ ไปเราต่อสันเบาเล่ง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 